ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเบาลูกเศษช่องตามรอยเกษตรแม่แล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับมาพิสูจน์กันนะครับว่าข้าวโพด ต้นหนึ่งสามฝักสองฝักเนี่ยมันเป็นเมล็ดบอนะครับเนาะ ข้าวโพดนี่ก็อายุเก้าสิบสองมื้อแล้วครับเลยเก้าสิบมื้อขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ กะสิแกะเบิ่งได้แล้วครับตอนนี้บ่าวโอกะมาแกะให้เบิ่งให้เห็นนะครับแกะแล้วค่อยทายนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ทายไปน้ำแกะไปน้ำมันก็มันก็ยากนะครับ นี่แหละครับต้นนี่ สามฝักครับพี่น้องเราแกะให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ มีเมล็ดด้วยครับพี่น้องครับมีเมล็ดทั้งสามฝักเลยนะครับ ฝักน้อยก็มีนะครับฝักน้อยก็มีกะเมล็ดเต็มอยู่ด้วยครับ ครับกะบ่มีฟันหลอเนาะก็ถือว่าเต็มอยู่ครับพี่น้องครับ การที่ข้าวโพดนะครับสิมีเมล็ดบ่มีเมล็ดกะอย่างที่บอก ไปก่อนหน้านี้ในคลิป ที่ผ่านมานะครับว่าเฮาสังเกตที่ไหมได้ครับพี่น้องครับสังเกตที่ไหมถ้าไหมหลายก็ มีเมล็ดแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ถ้ามีไหมก็มีเมล็ดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าฝักใหญ่ไหมหลาย ก็แสดงว่าเมล็ดก็สีใหญ่สีหลายสีเต็มคือกันนะครับพี่น้อง อันนี้คือต้นสามฝักนะครับก็มาแกะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นะครับมาเบิ่งกันว่า มันออกสองสามฝักเนี่ยมันออกลายก็จริงแต่ มันเป็นเมล็ดบอนะครับเนาะ นี่ ฝักลางๆนะครับฝักที่มันแซม มันออกมานะครับหรือฝักซ้อน ฝักซ้อนฝักก็ดีนะครับพี่น้องครับก็จะมาแกะเบิ่งว่ามันมีเมล็ดบ่นะครับนี่มีเมล็ดครับพี่น้องครับ ฝักนี่กับบ่ได้ใหญ่นะครับก็เกือบซ้ำแขนฝักนี่ซ้ำแขนขึ้นนะครับ ก็มีเมล็ดเต็มไปเบิดแล้วนะครับ นี่คือเก้าโพดเก้าสิบวันขึ้นนะครับพี่น้องครับก็มาแกะเบิ่งฝักนะครับว่า เมล็ดเป็นอย่างไรนะครับเห็นบ่ครับตัวนี้สองฝักสามฝักมันซ้อนกันอยู่ ก็อยากสิฮู้คือกันนะครับว่า ไอ้ที่ซ้อนๆกันอยู่เนี่ยมันเป็นเมล็ดบ่นะครับเนาะ แต่ว่าถ้า มีไหมนะครับบ่าวโอก็มั่นใจว่ามีเมล็ดแหละแต่ว่ามันอาจสิ เม็ดเมล็ดบ่ใหญ่เนาะครับเพราะว่าฝักมันก็น้อยนะครับมันอาจจะมีติดแซมเข้ามานะครับแต่ว่าเฮาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะครับ เฮาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่เฮาปลูกเอาเมล็ดเพื่อไป เก็บเกี่ยวสีขายนะครับพี่น้องครับ ก็เลยฝักใดที่มันเป็นเมล็ดก็คือว่า มัน ได้ประโยชน์ได้ผลผลิตเบิดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับก็แกะเบิ่งเฉพาะช่วงยอดนะครับเนาะเพราะว่าบ่อยากแกะเบิดเพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังบ่ได้แก่เต็มที่นะครับแล้วก็บ่อยากแกะเปิดไว้เบิดเพราะว่ามันก็สิเป็น จุดสนใจของพวกนกนะครับนกหนู ที่สิมา แทะทำลายผลผลิตของเฮานะครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับนี่ฟักซ้อน สาเหตุที่มันเป็นฟักซ้อนก็อย่างที่บอกคลิปที่ผ่านมาก็คือการใส่ปุ๋ยนี่แหละครับพี่น้องครับถ้าใส่ปุ๋ย แต่ละสูตรนี่มันก็สิมีผลข้างเคียงคือกันนะครับ ฟักซ้อนหลายๆนี่ก็ อาจจะเป็นว่าผลข้างเคียงมาจากปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้าที่บ่าวโอใส่นะครับ แต่ว่าก็ต้องใส่สำหรับบ่าวโอเนาะเพื่อก็อยากให้เขา อ่า มีฝักนี่แหละครับหลายๆนะครับ แล้วก็บ่าวโอกับผสมกับสูตร อ่าสามสามสามศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นการ เร่งฝัก ครับเร่งฝักสั่งฝักไปนำนะครับเนาะ หรือใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่แหละครับพี่น้อง ต้นสามฝัก กะมีเมล็ดแล้วครับพี่น้องครับต้นสามฝักกะมีเมล็ดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น เป็นเมล็ดที่ที่เต็มนะครับก็ค่อนข้าง เริ่มเหลืองเริ่มแดงแล้วนะครับเนาะถ้าเหลือง คักกดบ่ลงนี่ก็ถือว่าแก่แล้วนะครับถ้าแก่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องครับ ถ้าแก่แล้วกดบ่ลงแล้วนะครับแข็งแล้ว นะครับ เฮาก็สามารถที่ที่สิทิ้งน้ำ ได้เลยนะครับเนาะสามารถที่ทิ้งน้ำในช่วงเก้าสิบวันเก้าสิบห้าวันเนี่ยทิ้งน้ำได้นะครับเนาะ ก็คือว่าเฮาสามารถทิ้งน้ำได้ ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการอยากได้ต้นสดนะครับไป ใส่ประโยชน์ไปเป็นอาหารวัวไปหมักจั่งซี้ก็ ช่วงนี้ก็ตัดยอดตัดยอดออกไปได้อยู่นะครับพี่น้องครับ คือว่าเริ่มตัดยอดได้เลยตั้งแต่เก้าสิบวัน แต่จะให้ดีว่าว่าตัดสักเก้าสิบห้าวันนะครับตัดยอดไปให้วัวหรือไปหมักให้วัวได้ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวโอก็มีวัวอยู่ครับก็ทยอย นะครับทยอยตัดตัดไปให้วัวกินนะครับมันก็ถือว่าเป็น อาหารเป็นโปรตีนอย่างดีเลยสำหรับงัวนะครับเนาะ แล้วก็การที่เขาหยุดน้ำนะครับแล้วก็ตัดยอดออกก็ มันก็เป็นข้อดีในการ เร่ง ให้ข้าวโพดแก่ไวนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นการบังคับแก่นะครับเนาะ แต่ถ้าพี่น้อง ท่านใดนะครับถ้าบ่อยากตัดก็บ่เป็นหยังครับก็ปล่อยมันแห้งไปนะครับพี่น้องครับก็ปล่อยให้ใบให้ลำต้นมันแห้งไปเฮาก็ คอยเก็บเกี่ยวนะครับเอาเมล็ด สีไปขายนะครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาแชร์มาแบ่งปันนะครับมาพิสูจน์กันให้เห็นนะครับว่าข้าวโพด สองสามฝักเนี่ยมันสิเป็นเมล็ดบ่นะครับพี่น้องครับ กาเปอร์เซ็นต์สองสามฝักของบ่าวโอนี่แปลงที่ปลูกนะครับสามไร่หนึ่งงานนี่ ไร่หนึ่งก็สิตกอยู่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับพี่น้อง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มี สองฝักถึงสามฝักนะครับการปลูกข้าวโพดนี่หนึ่งฝักก็ถือว่า ได้ทุนนะครับเนาะถ้าสองฝักก็ถือว่าเป็นกำไรมาเลยนะครับถ้าสามฝักเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสครับพี่น้องครับ นี่แหละครับแต่ฝักเล็กๆน้อยๆมันมีเมล็ดถ้าเอาสี นะครับเมล็ดมันก็ เพิ่มผลผลิตเข้าไปนะครับก็ไม่ได้เสียหายอย่างไรขอแต่ว่าฝักหลักๆนะครับมีเมล็ดเต็มไปเบิดนี่เฮาก็ถือว่าเป็นผลผลิตเป็นเป็นกำไรที่เฮาสิได้มานะครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาแชร์มาแบ่งปันแนวทางนะครับ สำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดหรือพี่น้องที่สนใจนะครับก็มาเบิ่งเป็นแนวทางศึกษาไปนำกันครับพี่น้องครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปครับขอบคุณครับ